มา สวัสดีครับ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  เรียอนเอสแคนเนดี
ฟังนะผมจริงจังรู้ไหม
เฮ้ย
มากับตาเลย
ครับผมเชื่อครับคุณผมเชื่อเล่ามาให้เราฟังเลยครับเล่ามาเลย
เรื่องมันเกิดเมื่อศุกร์ที่แล้ว ผมเดินกลับบ้านหลังจากไปบาร์มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาผมเธอเดินเซไปมานึกภาพออกไหมผมเลยคิดว่าเธอน่าจะเมา
โอ้โห เอาล่ะบอกเรามาตรงๆนะคุณดื่มไปเท่าไหร่คืนนั้นน่ะ
ไม่นะผมแทบไม่ได้แตะเหล้าเลย
ไม่เอานะ
ไม่ฟังก่อนนะเธอเดินเข้ามาใกล้จนผมมองเห็นเธอชัดขึ้นคุณต้องได้เห็น โอ้ทั้งหน้าของเธอมันดูเละไปหมด เธอดูเหมือนศพยังกับศพเดินได้เลยเพื่อน
เหมือนเมียฉันเลย
ไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้มาก่อนเล่นเอานอนไม่หลับเลยตั้งแต่คืนนั้น
เอาล่ะใจเย็นๆนะครับคุณใจเย็นๆนะเฮ้ยฟังนะคุณต้องเข้มแข็งเอาไว้โอเคนะอย่าไปกลัวโลกภายนอกนั่นรู้ไหม
ใช่แล้วนะ ถ้าเรารู้สึกแย่กับเรื่องแบบนี้มันจะบ่อนทำลายเรา
ภาคดีมากเลยนะ
เป็นแบบนี้
ไม่เอาน่า เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
Noob Translator
โอ้ยง่วงนอนชะมัดเลย ไม่เชี่ยแล้ว
เต็มหน้า เต็มหน้ากูเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ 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 จะทำไงดี ฉันจะทำไงดี
มาแล้วพระเอกเรา เรียอนแคนดี้ นี่คนน่ากลัว บรรยากาศน่ากลัวจัด
ไม่มีใครอยู่งั้นเหรอ แปลกฮะ
เนี่ยน่ากลัวจัดอะแล้วกูเป็นคนกลัวซอมบี้มากเลยนะเว้ย เฮ้ย โว้ยแม่งภาษาไทยยันฟอนต์เลยเหรอ เย็ดภาษาไทยกับน้องเย็ดเย็ดเกิน แค่ภาคไทยนี่ก็รู้สึกดีแล้วภาคกับเมนูไทยไป
สวัสดี มีใครอยู่ไหมครับ
วันนี้ฮะ ข้างในมืดจังเลยฮะ
ผิดปกติซะแล้วสิ
ไม่ผิดมั้งโอ้โหเลือดขนาดนี้
คุณไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรก็เฮียแล้วไม่ใช่ละ
อยู่นี่นะเดี๋ยวผมกลับมาช่วย
เอาไป ไปตามไป เฮ้ยเสียง
หยุดดิ้นสักทีคุณตำรวจให้ช่วยไหมครับถอยไปครับผมจัดการได้
สวัสดีฮะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเขาปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ ช่วยผมด้วย
เรียบร้อยคุณโปลิส แตก มองหน้ากูด้วยนี่แหละเหตุผลที่กูไม่อยากเล่นเกมผีเฮ้ย
หยุดนะ ไม่งั้นผมยิง
โทษ
เวนเอ้ย
ไป ไปครับ ยิงกุญแจ สวยครับ อุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวจ้า
เป็นไงสตันหนึ่งทีแล้ววิ่ง ไขกุญแจ โอเคกด space bar กดใช้ ไปครับ ไป เฮ้ย
อะไรกันน่ะ
คุณลุง ไปแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ย กลัวผี แค่สวย
อย่ายิงนะ
หมอบลง
สวยครับ
คุณไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร
ดีนะเสพคลิปมาเยอะยิงขาเป็นไง
โอ้ยขอบคุณทีหลังก็ได้ ตอนที่เราปลอดภัยแล้ว
เวน
<laughs> ยิงขา โอ้แล้วมาบึ้มเลยยิงปืน แต่งดีซอมบี
มาเถ้อะ
เกมนี้มันไม่วิ่งสับโหดขนาดนั้น
ขึ้นมา เกาะเอาไว้นะ
ถือว่าลิกเกอร์น่ากลัวกว่า Licker กับ Runner น่ากลัวกว่า โทษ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 คนละเรื่องละ
มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน
ผมก็ไม่รู้ ที่สถานีตำรวจน่าจะมีคำตอบนะ
ก็นั่นน่ะสิ
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ ผมลีออนเคนเนดี แล้วคุณ
แคลร์ แรดฟิลด์
คุณอยู่แถวนี้เหรอ
เปล่า ฉันมาตามหาพี่ชายเขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
ดีแล้ว ที่เราได้เจอกัน ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกบ้าง
แรคคูนซิตี้ โอเค
ให้เสียงภาษาไทยโดยธานุดัน มอดเสียงภาษาไทยโดย Noob Translator
มดเสียงนะเว้ย ไม่ธรรมดานะเว้ย
ผลงานชิ้นนี้จัดทำขึ้นโดยไม่แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ ขอบคุณครับ ที่ทำ เสียงดีๆมาให้พวกเราเล่น ขอบคุณครับ มา
Resident Evil 2
เมืองหาผีใช่ปะเนี่ย
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ เนื่องจากเกิดการระบาดไปทั่วทั้งเมือง ขอให้ทุกท่านมาหลบภัยที่สถานีตำรวจแรคคูนซิตี้ เรามีอาหารและการรักษาพยาบาลกับทุกคนที่ต้องการ
พระเจ้านี่มันไม่จริงใช่ไหม
สถานีตำรวจอยู่ไม่ไกลแล้ว พวกเขาต้องรู้อะไรสักอย่าง
แต่ถ้า เหลือแค่เราแล้วล่ะถ้าไม่มีใครรอดแล้ว
ไม่หรอกต้องมีคนรอดสิ นี่มันเมืองใหญ่นะ ต้องมีคนรอดนะ
อืม
ดูเหมือนว่าเราต้องเดินจากตรงนี้นะ
นี่ไงล่ะกำลังยัมมี่กันอยู่เลย โอ้ยยัมมี่
หรือไม่ก็ต้องวิ่ง
ใช่คงงั้น
โอ้ยเฮียตกหืม
เจ้า
ลีออนเราต้องถอยหลัง
ไม่มีอะไรใครตกใจมั่วแล้ว ไม่มี
ไรนี่
หูฝาด เฮ้ยลุง ไอ้เหี้ยลุงยังไม่ตาย
สวยแล้วไง แพรรีบออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
ออกยังไงวะ
ฉันเปิดไม่ได้
ยึดเอาไว้
เรียบร้อย สไตร์ อ้าวแล้วแค่ บ้า ตัวเอกของเรื่องจะมาหล่นแค่นี้ได้ยังไง
แคลร์คุณเป็นอะไรไหม
แค่ you okay?
ว่าไง ฉันไม่เป็นไร คุณเป็นยังไงบ้าง
นี่อ่ะเป็นไงอ่ะ
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้มันไม่ปลอดภัย
ล่วงหน้าไปก่อนเลย
ใช่
ไปเจอกันที่สถานีตำรวจ
ใช่ลีออนมึง
ไปเจอกันที่นั่น
ใช่ลีออนมึงพูดถูกเลย
ที่มันเกินควบคุมแล้ว
หวัดดีเจ๊ วิ่งไป ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่ ไปจ้า
ให้ตาย นี่มันทุกคนเลย
เฮ้ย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 
กลายร่างกันไปหมด
ไม้ติดไฟดิไม้อ้าว อ๋อจำได้แล้ว พอติดไฟปุ๊บพอเราไปเล่นแคร์ใช่ไหมทางมันไฟไหม้เราต้องหาทางดับไฟก่อนถึงจะไปได้
นั่นไง สถานีตำรวจ
เยสเป็นไงจำอ่ะ หวัดดีไอ้เหี้ยนี่ฉกแน่ เอาก่อนเลยละกัน เอาเฮ้ยศูนย์ลูกโทษ โทษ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  โอ้ย จุก จุก จุกคิงเธอ ไอ้ซอมบี้มันช้า นี่เป็น clicker กูหล่นไปแล้วนะ <laughs> โอเค อะไรเนี่ยสถานีตำรวจเมืองแรคคูน เป็นเกมที่น่ากลัวมากเลยนะ ภาคดีด้วย เป็นคนภาคดี ดี ดี แต่ใครจะเล่นก็เล่นอ่ะกูไม่เล่นกูกลัวผีไป